ครับก็สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเสนอสูตรเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างนะวิ่งตัวเดียวบนล่าง เผื่อใครชอบแนวทางแบบนี้ วิ่งตัวเดียว แนวทางการเดินเขาเดินมา1 2 3 4เขาเดินมา4งวด อ้าว อาจจะระยะสั้นไปนิดนึงแต่ก็ ถือว่า น่ามองเพราะว่ามันได้เลขแค่ตัวเดียว งวดนี้จะเดินต่อหรือเปล่าก็ต้อง รอดูกันเนาะ มาดูสูตรกันเลยนะครับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียว <coughs> ผมจะใช้ รางวัล3ตัวบน3ตัวบนตั้งแล้วก็2ตัวล่าง ด้วยมาบวก อย่างนี้ อันนี้คือ3ตัวบนงวดที่ออก8 7 2แล้วก็2ตัวล่างก็คือ3 0ใช้ตำแหน่งนี้8 7 2 3 0เรียงแบบนี้เลยแล้วก็เอา8บวก7 8บวก7จะได้เลข15ก็ใส่เลข5แล้วก็7บวก2เป็น9ใส่เลข9แล้วก็2บวก3จะได้เลข5 3บวก0จะได้เลข3หลังจากได้เลข4ตัวนี้เราก็บวก ร้อยมาลัยลงมาอีกทีหนึ่ง ก็จะบวกลงมา5บวก9 14ใส่เลข4 9บวก5เป็น14ใส่4 5บวก3ได้8 4 4 8ตัวเลขอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ <laughs> ก็บวกลงมา ใช้4บวก4จะได้เลข8 4บวก8เป็น12ใส่เลข2 จากนั้น เอา8บวก2 8บวก2จะได้เลข0ตัวเดียวเลข10ก็ใส่เลข0ตัวเดียว เลข0จะมีมาไหม2 3ตัวบน เอา2ตัวบนก็แล้วกัน2ตัวบนหรือ2ตัวล่างมี10หน่วยมีไหมเลข0ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก เลข3ตัวบนออก605นะครับแล้วก็2ตัวล่างออก16ก็ เลข0เขาก็เข้าไปที่ หลัก10บนนะอ้าวงวดแรกมาแล้วนะครับเลข0มาที่05นี่ มาที่10มาได้10หน่วยนะครับผมหาเลขเด่น10หน่วยเลขตัวเดียว10หน่วยบนล่าง มาดูงวดถัดมาเลย2 3ตัวบน605ขอเลื่อนลงมานิดนึงนะอาจจะเกือบตกขอบข้างบนละ605ข้างล่าง16 2ตัวล่าง16เหมือนเดิม6บวก0ได้6 0บวก5ได้5 5บวก1ได้6 1บวก6เป็น7ก็บวกลงมา ต่อเลยนะครับ นี่ โอเค6บวก5เป็น11ใส่เลข1 5บวก6เป็น11ใส่เลข1 6บวก7 13ใส่เลข3บวกร้อยมาลัยลงมาต่อ1บวก1จะได้เลข2 1บวก3จะได้เลข4บวกลงมา2บวก4จะได้เลข6ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก3ตัวบนก็คือ5 3 0 2ตัวล่าง6 2 6 2ตัวเลขที่เข้าก็คือเลข6 6ตัวเดียว มาที่2ตัวล่างมาที่หลัก10สังเกตว่าเข้ามาที่หลัก10อีกแล้วนะ <laughs> งวดที่ผ่านมาขึ้นบนงวดนี้ลงล่างนะครับ6มาที่62โอเค งวดถัดมากันเลยนะครับมาดูงวดถัดมากันเลย เอา3ตัวบนมาตั้ง530 2ตัวล่างต่อไป625บวก3จะได้เลข8 3บวก0จะได้เลข3 0บวก6จะได้เลข6 6บวก2ได้เลข8ก็บวก ลงมาอีกครับ8บวก3ได้11ใส่เลข1 3บวก6ได้9 6บวก8ได้14ใส่เลข4บวกลงมาอีก1บวก9จะได้เลข10ก็ใส่0 9บวก4 13ใส่เลข3บวกกันต่อไปจะได้เลข0บวก3ได้เลข3นะตัวเดียว เลข3จะมีมาไหมใน3ตัวใน10หน่วยบนล่างนะ ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก บน4 5 3ข้างล่าง2ตัวล่างก็คือ1 1นะ เลข3เข้ามาที่หลักหน่วยบนนะ วิ่งตัวเดียวเอาอยู่บนล่างเลข3มาบน มาบนมาล่างมาบน <laughs> มาดูงวดถัดมาว่าจะมาบนหรือล่างกัน3ตัวบนมาตั้ง4 5 3 <coughs> แล้วก็2ตัวล่าง1 1 4บวก5จะได้เลข9 5บวก3ได้เลข8 3บวก1ได้เลข4 1บวก1ได้เลข2บวกลงมาอีก9บวก8จะได้เลข7 17ก็ใส่7 8บวก4 12ใส่เลข2 4บวก2ได้6 บวกลงมาต่อ7บวก2เป็น9 2บวก6เป็น8 9บวก8ได้เลข17ใส่7ตัวเดียว ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก3ตัวบนก็คือ7 8 2 2ตัวล่างออก6 7เลข7ตัวเดียวนี้เขามาที่หลักหน่วยล่างนะมาที่หลักหน่วยล่างงวดที่ผ่านมาผมให้วิ่ง7ตัวเดียววิ่งรูด7เขาก็มาที่หลักร้อยด้วยนะ แล้วก็7มาที่หลักหน่วยล่างด้วยบนล่างเลยเท้าวิ่ง <laughs> เอารอบนี้งวดวันที่1กันยาวิ่งตัวเดียวจะได้ตัวไหน ประมาณนี้นะ3ตัวบน7 8 2 2ตัวล่าง6 7 7บวก8 15ใส่เลข5 8บวก2ได้10ใส่เลข0 2บวก6ได้8 6บวก7 13ใส่เลข3บวกต่อกันเลยอ่ะ5บวก0จะได้เลข5 0บวก8ได้เลข8 8บวก3 11ใส่เลข1บวกร้อยมาลัยลงมาต่อ5บวก8ได้13ใส่เลข3 8บวก1เป็น9 3บวก9 10 11 12จะได้เลข2ตัวเดียว เลข2ตัวเดียวนี้เขาจะมาบนหรือล่างเป็นเลขที่มีใครชอบหรือเปล่า <laughs> เนาะก็เลข2มันไม่มีในสูตรของผมเลยเนาะเลข2เฉพาะบนนะแต่ว่าล่างอะมีล่างผมไม่แน่ใจว่า มันจะมาล่างให้ไหมเพราะว่าบนไม่มี2จริงๆ จากสูตรของผมไม่มี2เลยเนาะ สูตรเด่นอย่างนี้6ชุดที่ลงไปก่อนหน้านี้ก็จะมี8 4 8 6 8 7 9 4 9 6 9 7 1 4 1 6 1 7ไม่มี2ถ้า2มานี่ ถ้า2มาบนอีกนี่ผม เตรียมสลบเลยนะ <laughs> ไม่มี2จริงสูตรบน ถ้าเขาลงล่างมีตัวไหนที่ชอบหรือเปล่า ถ้าใครชอบ <coughs> แบบสูตรวิ่งนี่ก็ ขอแอดขอเน้นล่างก็แล้วกันนะ ขอเน้นล่างถ้ามาบนนี่สูตรแอดไม่มีจริงๆเลข2เลข2ไม่มีใน ชุดเด่นบนเลย นะก็ สูตรเขาเดินเนาะก็เริ่มจากงวดนี้ เขาเดินมา4งวดเนาะ ได้0ได้0มา05ได้6มา62 <coughs> ได้3มา53ได้7มา67รอบนี้ได้เลข2จะเดินต่อหรือเปล่า <laughs> 1กย 1กย66อ่ะรอผลก็แล้วกัน <coughs> คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการคิดคำนวณนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ